สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เมียลุงพลสิพามาปูพื้นกันเด้อ
คือว่าป้าไว้ในกระเป๋านั่นบ่เห็น
โอ้ป้าป้าอันนี้ก็แดมแม็กคือกัน
เฮ้ย
ขอยว่าจะเฝ้าไปเถอะ I don't see that at first.
เอิ้ง เบิ่งภรรยาลุงพล เฮ็ดอิหยังน้อ เราเองว่า ฮะ
มันเข้าบ่ได้
คือบ่ฮ้องขาวๆนะ ว่าลุงพลเก่งเด้อพี่น้องเพิ่น เฮ็ดเองเด้อเพิ่น
พื้น
บ่อยากให้ลุงพลเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น
โอ้ยจมเมื่อยเนาะ
เออ
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้อยู่ทุกอ้าวทุกอ้าวเมื่อยนะ
เออ
เมื่อยใจว่ะ <laughs> จมดู
แทกระบ่ ผู้เฮ็ดมาแทกนำเด้อ
ตัด
ขีดเมีย ปูพื้นใหม่พี่น้องเอ้ย
พื้นเก่ามันสีดำพ่นเปื้อน
ปูพื้นเรือนใหม่
บ่มักเลยทำไม
มันก็งามอยู่ได้สีนี่เนาะ ขาวเนาะ ตัวเก่านี่มันก็ดีมันหนัก
ตัวนี้มันจะเป็นไม้แท้ๆนี่นะ
เยอะ
แต่ว่ามัน
บักหนาจะเบิ่งดูเห็นบ่
หนานี่นะ
บักหนาว
ซ้ำนิ้วกลัวเนาะนิ้วสองเกือบสองนิ้วมือ
แล้วก็ยังบ่อยากมาเนาะ
ต้อง สองนิ้ว
มันพอดีรถเป็นพื้นเรือนเลย
จีพื้
มันเป็นหูฮีต
ตัวนี้เป็นหัวฮิตเอา
หูฮีตหูแอหูก็ ปีซี่หูก็ ในภาษาไทยก็เป็น
ฮิตบ่มีดอกภาษาไทย
บอน มัน
หูแอนั่นแหละ
หูแอ หูฮีตหูแอ เราได้จ่อหูอันนี้
กาซาบ
เปลี่ยนพื้นใหม่พี่น้องเลย พื้นตัวเก่ามันเก่าแล้วมัน ภรรยาลุงพลบ่มัก เลยเปลี่ยนใหม่ นี่มันบ่แม่นไม้เลยพี่น้อง
เป็นพลาสติกบางๆเลยนะ
เป็นพลาสติกบางๆแผ่น
เอามาใส่ตัวเก่ามันก็โอเคอยู่ เพราะมันมันมันบางอยู่แต่ว่ามันแน่นกับตัวเก่า คือ แป้นมันดำตำนี่เราบ่เห็นเรา ได้มากเสียแป้นไปหลายเติบ เสียไปสองสามแผ่นสองแผ่น
เช็คไปสักก่อนเราเข้าเบิ่งไอ้พื้นมันปัดปัดเอง
แต่ว่าเข้าไปตามหอมันซื่อๆบ่ได้ยากดอกมันก็ง่ายๆ
วิธีเอาเข้า
ตอกนิดหน่อย ตอกหน่อยนึง พอแต่ให้มันล็อกกัน
เป็นวางไงใช่ไหม
ออกไม้มันบ่เพียงกัน สีนอกนิดนึง
ยำนะ
cover อยู่บ่
เขาเออ เขาเออ มันมันมัน ที่แล้วแล้วจะจะปาดออกปาดออก ปาดออก
มันปาดออกก็ดีนะ เขาปาดง่ายๆ
ระวังถือนะ เดี๋ยวเก็บมันแล้ว เดี๋ยวขีมัน
แค่นี้
เด็กตัดอืม ไปเลือกมันบ่
อืม โอเค
โอเค มันก็บ่ได้ยากหรอกเฮ็ดก็โอเคอยู่
แป้งก็มาเป็นบล็อกเป็นบล็อกอยู่แต่มาแกะเบิ่งมัน มันมีแบบตำหนิมันแบบน่าเราก็มาแกะเบิ่ง ตัวใดบ่ดีเราได้ไปเปลี่ยนเขา บ่มีเวลา เองจะไปทำงาน
ที่ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ มันธรรมดา
เสาร์อาทิตย์ก็จะหาคอนจังหน่อย แค่นี้ก็ตีลงจักหน่อยให้มันเข้ากัน มันจะมีอันหลอกอยู่ ได้ ได้
แบบแนบ
มันไม่ยาก
เจ็บดีเนาะ
ก็เราก็บ่ได้เชี่ยวชาญเนาะ แต่ว่าเคยทำงานอยู่ทางเทิงก็เฮ็ดเอง มันก็เลยฮู้ไปฮู้ไป ตอนแรกก็จำเอาคนอื่นมา <laughs> ลองเฮ็ดเบิ่งก็ เฮ็ดทับอิดก็เฮ็ดถูกเฮ็ดผิดไปแด่ <laughs> เพราะเขาบ่แม่น ตอกนี้อย่าไปตอกถืออันนี้นะ ตัวมันล็อกมันนั่นเราใส่กันใส่บ่ได้
ขอต่อ ขอล็อกมัน
มันมีคอล็อกมันอยู่ ตอกคือตัวนั้นมูลแล้วแปลว่า ใส่บ่ได้ จิ ตัวใดรูปเบิ่งคันมันบ่นะกะ เอง มันยากแต่โตทำอิฐนั่นแหละตัวที่สองมันยาก ทำมันแบบไปไปไปแล้วมันก็โอเค
ปัดในเรื่องฝึกนะ ยุ่งไปตัวเปล่า
ปัดอยู่